สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ ไปดู อัปเดตดูบ้านเมย์มีอะไรมาลงอีกแล้ว บ้านของเมเดย์ไปดูนะคะ
ทอด
จะมาทอดตรงนี้เลยเหรอ
แม่นิ้ง
ฮะ
วันนี้วันอะไร
วันนี้ไม่รู้
อังคาร
อังคารพุธพฤหัสศุกร์มันคงจะเหลืองเนาะเหลืองไหม
โอ้เหลือง
อื
อืม
ม
เหลือง
นะ
อืม
ที่เย็นเหนือกล้วยมานะ
เหลืองใช่เออ
อืมเอามาก็เอาเราก็
เหรอ
เออ
จะทอดเลย
อ๋อใช่ใช่ใช่
เออเหลือง
วิ่งไล่แจกเขาไม่มีคนซื้อ
กล้วยทอดกล้วยทอด กล้วยทอด
ใช่ รับรองหมดเกลี้ยง
อร่อย
กล้วยถอกนะ
อืม
ตก
อ่า หมดเกลี้ยงแน่เลย
แกงผักหวานยัง
โอ้ ยัง โอ้ นี่เหลือที่จะขายตรงนี้เนาะ กล้วยถอกเนาะ โอ้โห ตัวนี้คือจะขายกล้วยถอกนะคะ
ขายทุกอย่างไม่แยก
<laughs> โอ้ ขายทุกอย่าง อ๋อ
ก็แล้วแล้วแต่ที่จะคิดจะขายนั่นแหละ
ใช่
อ๋อ
บางทีคนเรามันจำเจมก็ไม่อร่อยมันต้องเปลี่ยน
ใช่
ใช่ เออ ขายทุกอย่างที่คิดจะขาย ขายทุกอย่างที่กินและอร่อย
ใช่ใช่
<laughs> โอเคเลยนะคะ เอาเดี๋ยวเราค่อยมาชมว่ามีอะไรที่จะเกิดขึ้นอยู่ที่ร้านนี้ เป็นอาหารอะไรมั่ง
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
ที่จะอร่อย อุ้ยมาอีกแล้ว โอ้โห
เป็นตู้กระจกอย่างนี้
มาอีกแล้ว
โซนนี้ก็จะเป็นโซนของครัวท้ายบ้านบายป้าท้ายบ้านเลยนะคะ
โอ้โ
ถ่าย
ก็จะเป็น
ห
บ่ายป้ายถ่ายบ้าน
ที่นั่งข้างหลังเลย
อ๋อ
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะปูกระเบื้องก่อน
แต่ไม่มีข้าวต้ม
อ๋อ
โอเคขอบคุณมากพี่
มีข้าวแกง
ขอบคุณค่ะพี่คุย
อ๋อป้าไทยบ้านแจ๋ว
เดี๋ยวมันต้องมีตัวล็อก
ป้าไทยบ้านแจ๋วไหม
แก้ว
ตัวล็อก
แจ๋ว
แล้ว
ไม่เป็นไร
โอ
ป้าท้ายบ้านบอ้ก
จับ
เนี่ย
บอกว่าเริ่มเหนื่อยเริ่มจะไม่ไหวแล้ว
อุปกรณ์มาเยอะเหลือเกิน
ผัดเยอะเหลือเกิน
มีแต่อุปกรณ์สวยๆ
ป้าไทยบ้านไม่ได้บอกป้าไทยบ้าน
ผัดจะเท่าไหร่เสิร์ฟนี่เลย
สบายสบายอยู่แล้ว
รับเด็กเสิร์ฟไหม
เสิร์ฟมาหนูพุ่นอยู่กลับไปนู่นนี่
รับเด็กเสิร์ฟไหม
ต้องมีจักรยาน
สบายสบายอยู่แล้ว
จักรยานไฟฟ้า
ต้อง
เออใช
จักรยาน่ไฟฟ้าเอามาเสิร์ฟอืม
ไม่หรอกเราเราสร้างไป
เสิร์ฟ
อืม
ก่อนเท่าที่สร้างได้
ใช่ใช่
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเยอะยังไงก็ครัวก็สร้างข้างข้างหลังใกล้ๆตรงเนี้ยแหละได้
อืม เออใช
อ๋อใช่่ อันนี้เหมือนมันกันร้อนเลยเนาะไอ้
อืม
ใช่
หลังคาเนี่ยทำไมเหมือนมันเย็นเข้าไปเนี่ย
ครับกันร้อนได้นิดระดับในระดับหนึ่ง
กันร้อนกันฝน
อืม
อ๋อ
นั่งกิน
ส่วนมาก
จ้ะ
ก็จะได้เย็นๆ
เน้นกันเสียง
อ๋อกันเสียงจ้ะ
ครับ
ให้ป้าให้บ้านมาตรงนี้หน่อยค่ะ
นะป้าที่บ้านผมอยู่
อาเชิญค่ะป้าไทยบ้านมาถือให้กล้อง
ดู อืม
โอ้สูงจัง
โอ้
อืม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 เหมือน
สูงจัง ขายอะไรอ่ะ
เหมือน
จังเลย เหมือนจังเลย
เดี๋ยวป้าให้บ้านสแกนแผ่น
เหมือนวุ่นเลยนะ
เหมือน
ชิ้นนี้
หรือว่า
จังเลย
ค่ะเอา
ผัด
วุ่นวายอ่ะเร็วเร็วเร็วไม่ทันไม่ทัน
ชิ้นนี้ค่ะเอาชิ้นนี้เอาชิ้นไหนบ้าง
อันนี้อันนี้อะไรคะ
อ่ะ
อันนี้อะไร
อ๋อ
เออ
ไอ้นี่ผัด แกง
อ่ะ
ทอดตุ๋นโอ้มีทุกอย่าง
อ๋อนึ่งย่าง
<laughs> ใช่นึ่ง
อ่า
ย่างไข่ดาว
ย่าง
อ่า
อ๋อ
เอาปลาดุกผัดเผ็ดจานหนึ่งค่ะ
โอ้ได้เลยรอก่อนนะสมอน
โอ้ มา ข้ามมาจากไหนเนี่ยไม่สมอง
<laughs> เพราะว่าชอบกินเอ่อปลาดุกผัดเผ็ดอะค่ะ
ผัดเผ็ดหมูป่า
อ๋อ
อืม
อ๋อ
อ่าทอดกรอบๆนะคะ
ผัดเผ็ดพริกไทย
ทอดกรอบๆแล้วก็ผัดเผ็ดพริกไทยนะคะ
โอ้โห
อันนี้เรื่องจริงนะคะไม่ได้พูดเล่น
อ๋อพี่พี่ใครข้างหลังมี
ใช่เอ่อพริก
สวย
อืม
ไทยข้างหลังก็มีก็
ด้วย
ครับ
ไม่มีก็ซื้อตลาด
อืมอืม
หมอจำไว้นะถ้าป้าที่บ้านแกงหมอต้องมาซื้อจานแรกนะ
ก็ได้ ค่ะผัด
เออ
อืม
ทอดกรอบด้วยนะคะ
เอาก็ต้องต้องทอดกรอบไง
ทอดกรอบเสร็จแล้วค่อยมาผัด
ถ้ามีปลาดุกมายายสมอนต้องซื้อเป็นคนแรกนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่ายายชอบกินปลา
อืม
จ้ะ
ดุกทอดกรอบแล้วมาผัดเผ็ดพริกแกง้
โอ
ไม่ไม่
อืม
แต่ถ้าไม่ใส่พริกแกง
เราเน้นแค่สามอย่างพอเอา
ถ้าใส่พริกอื่นมัน
อ่า
หลายอย่าง
จะเผ็ด
สามอย่าง
งั้นเดี๋ยวป้า
ไม่หมด
สามอย่าง
ป้าป้าสมรแม่ครัวบอกว่าเน้นแค่สามอย่าง
หมู
สาม
สาม
พอค่ะ
อย่าง
สามอย่างนี้มีอะไรบ้าง
สามอย่าง
มันไม่หมด
มีหมูไหม ต้องมีแล้วเนาะ
โอเค
ไม่งั้นมันไม่
หมูเนาะ
โอเค
หมด
มีแต่
เหรอ
อืม
เขียวหวานเขียวหวานและเขียวหวาน
เขียวเขียวหวานเขียวหวานเหรออ๋อเขียวหวานมะเขือพวงเหรอ
<laughs>
ใช่
อ๋อได้
เราเน้นแค่สามอย่างแกงอะไรก็ได้เราก็หมุนกันไปไงเราไม่ต้อง
โอเ
อ๋อ
สั่ง
ค
ก็ถ้าแกงก็ต้องมีผัดเผ็ดอย่างหนึ่งก็ได้ผัดเผ็ดเหมือนยายพูดน่ะอร่อยนะ ทอดกรอบแล้วก็มา
อืม
มัน
ผัด
เดี๋ยววันนั้นคงมาถึง
วันนั้นคงมาถึงโอ
รอก่อนเดี๋ยววันนั้น้ก็คงมาถึง
ถ้างั้นยายจะได้กิน
โอ้โห
ถ้างั้นก็รอไปก่อน
ยายจะเอ็กซ์อีกแล้ว
อาจจะเป็น อ่าอาจจะอาจจะเป็นขนมหวานวางคู่อีก
ใช
อ๋อเหรอ
เอ่ อกิน
อ๋อ
เวลาร้อนๆ
ข้าวก็ต้องกิน
ถ้าขนมหวานตอนนี้
ขนมหวานอร่อยนะ
หวาน
ก็ได้
ฮะ
ขนมถ้วย
อ๋อ
เหมือนที่เขาขายในร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ
ขนมถ้วย ขนมถ้วยยังทำยาก
ไม่ได้ทำค่ะรับมาเลย
กินอะไรที่มันยากๆนะเจ้าเนาะ
ทำไมต้องสั่ง
ไม่ใช่เลยนะคะขนมถ้วยน่ากินนะสามถ้วย
กินอะไรที่มันง่ายๆหน่อยเช่นหมูเห็ดเป็ดไก่
อ๋อ
ยี่สิบบาทนะ
เออ
เขาทำอะไร
ขนมถ้วย
อืม
ก็กินไปเถอะอร่อย
มันทำยากนึ่งสองชั้นสามชั้นหน้ามันอีก
อ่าเห็นไหมพูดเลย
ตูดมันอีก
อืม อุ้ยทั้งหน้าทั้งตูด
อืมมันต้องนึ่ง
ตูดแล้วก็หน้าแล้วก็กะทิโอ้
ใช่มันหลายมัน
โอ้
แต่มันอร่อยมัน
ยาก
เอาแค่มีอาหารกินกับขนมหวานนี่ก็โอเคแล้วเนาะป้าไทย
นั่นเลย
ใช่
ยอด
บ้าน
ใช่
แล้ว
สุดยอดเลย
อร่อยแล้ว
โอ้ฝันสลายเลยปลาดุก
กินอะข้าว
มันสลาย
ทอด
กิน
ผัดเผ็ด
ข้าวแล้วก็มีอ่าปัดสุดท้ายก็คืออาหาร
ถ้างั้นก็ไปกินสิปลาดุก
แล้วป้าสมรมา
หวาน
ใช่
สั่งปลาดุกทอดค่ะป้าไทยบ้านบอกทำเอาเองค่ะ
โอ้ย
ใช่ ปลาดุกอยู่ที่
แล้วก็ไป
<laughs>
ตลาด
เดี๋ยว
ซื้อปลาดุกมาเองด้วยหรือเปล่า
เดี๋ยวเมนูแรกป้าที่บ้านจะทำบัวลอยให้กินเลย
อ๋อ
โอเค
โอ้โห
เออ
โอเค
บัวลอยไข่หวาน
ของโปรด
เอาเอาไข่เอาไข่หวานแล้ว
ไข่หวาน
ไข่สองฟอง
ก็อัญชันนะคะ
ของโปรด
คุณ
เก็บดอกอัญชัน
อัญชันอีกแล
ยังไม่มีดอก
เพิ่งซื้อมายัง
้วโอ
มาอัญชันอีก
ไม่มีดอก
้ย
ใช่โอ้ อะไร
แล้วก็ฟักทองก็ได้นะคะฟักทอง
ต้องมีอัน
ฟักทอง
อ๋อ
เราเยอะเออฟักทองแล้วก็เอามาบี้บี้ใส่แป้งนะคะ
มีเยอะแต่อัญชันเนี่ย อัญชันยังยัง อัญชันรอนู่นนะฝนตกนู่นนะมันถึงจะมีดอก
อืม อ่า
อันนี้ได้ฟักทองก่อนใช่ไหมคะ
อ่า
ใช่
มาอัปเดตร้าน
รอหน้าฝนและอัญชัน
อ๋อได้ฟักทองก่อนก็โอ
ป้าท้ายบ้านนะคะ
ป้าไทยบ้านบอกว่า
เค
โอ้ยจะมีอะไร
เจอลูกค้าคนแรกงงเลย
อาหารอืม
เออ
ได้ฟักทองก็โอเคนะคะ
ลูกค้าคนแรกแล้วก็งงแล้วก็สั่งก็โอ้โห
เออ
รู้รู้สึกว่าป้าท้ายบ้านจะปวดหัวมั่งละ
ไม่ป้าไทยบ้านบอกว่าเอ้ย
ปวดหัว
มีลูกค้าไปเป็นสมองก็อีกก็ปวดหัว
อย่าเพิ่งคนหัวเลย
ป้าไทยบอก ป้าไทยบ้านบอกว่าเจ้ากลับไปกินมาม่าเหมือนเดิมไป
เออ
ไม่ไม่มีแล้วติดของมาแต่บ้าน
พอยังเนาะจะไปล้างจานก่อนถ่าย
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ถ่าย
เอายาย
คลิปนี้
อยู่
ไปล้างให้
ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ
ไป
สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
ภารกิจต่อ
ป้าไทยบ้านขอหน้าปกหน่อยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ